ข่อยสิได้กลับบ้านไปเฒ่า ข่อยฮ้อนแล้ว มื้อนี้วันวาเลนไทน์เด้ 14 กุมภา ดอกกุหลาบก็ทันได้ได้จักดอกเด้ อย่าบอกว่ามื้อแลงสิพาข่อยมายามหนูอีกเด้อ เจ้ารู้บ่ว่ามื้อหยังนี่ ได้ผัวก็ดีดี หาแต่หนู บ่ได้ดอกเด้อ ดอกกุหลาบ คิดว่านะ สิได้แต่หนูไปฝากข่อยละ ผู้ใดสิซื้อหนูมาเอาเด้อ ข่อยสิขายโลละ 300 แทนดอกกุหลาบ มื้อแลง บ่ได้ดอก ดอกกุหลาบ สิได้มาไต้หนูแทนละบัดนี้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ในเวลา วันนี้วันที่ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ครับ ในเวลาไปหายามกับดัก กับดักหนูเขาใส่ไว้นะครับนะ บ่รู้ว่าสิหมานบ่หมานครับ ตอนหัวค่ำครับ มาใส่ไว้กับแม่บ้าน แม่บ้านมานำครับ ถามหาของไอ้หลังแรกว่างเปล่านะครับ ถามหาของขวัญวันวาเลนไทน์ ผมก็เลยพามาใส่หนูซะเลย <laughs> หมั่นไส้นะครับผม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนคลิปเปิดหัวแล้วกันนะครับเนาะ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ หม่องใดเนาะไปเนี่ย ฮะ ไอ้นี่หายแต่บ่ลั่นครับ เดี๋ยว เหยื่อหายแต่บ่ลั่น แนวใดล่ะ กินยังไงอ่ะ เนี่ย บ่ลั่นเสยพะนะ อ๋อ เดี๋ยวเติมเหยื่อครับผม แป๊บนึงครับ โอเค เติมเหยื่อไปเรียบร้อยครับ ไปหลังต่อไปครับผม โอ้ โอ้ยเนาะ จุดนี้ใส่ไปสี่หลังครับ โอ้ มันทุลักทุเลหน่อย มันเป็นน้ำ น้ำมันยังมีน้ำอยู่หน่อยนะครับ ก็ผมใส่ข้างบนเนาะ คันนา คันนา คันคู เออ คันคู หม่องไหนบุญจำเลยบ่บุญเนี่ย แล้วมันขึ้นมันเบิ่งยากครับ บ่ได้หมายไว้ซ้ำเด้ เพราะว่า โอ้ยเนาะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ที่เดิมที่เคยใส่นะครับ เสียงมันเสียงดิ่งครับ อ้าว เรียบร้อยครับผม หมานมาหนึ่งนะครับผมนะ ขออนุญาตเก็บครับผม เก็บแป๊บหนึ่งนะครับผม เห็นแวบๆ นะครับเนาะ เห็นแวบๆ นะครับเนาะ เก็บครับผม โอเคครับ ไปต่อครับ หมานมาหนึ่งครับ ใส่สวยครับ ท้องขาวใหญ่นะครับเนาะ สามหลังหนึ่งตัว หนึ่งแต้มนะครับ หลังที่สี่ เงียบๆ ใส่ละ หลังที่สี่ ก็บ่เห็นกับ เดี๋ยวนะ ผมใส่ไปนี่เด้ อ๋อ เชือกอยู่พุ้น อ๋อ โดนครับ โดน ห่วย กระเด็นไปหรือหยังดึงไป หลังจากที่เจอรอบนั่นก็ โอ้ เสียวเด้ครับ เอ้า เดี๋ยวค่อยๆ ดึงมาเบิ่งครับ บ่รู้ว่า ติดน่ะติดแล้วครับ แต่บ่รู้ว่ามีหยังดึงไปบ่เนาะ เราต้องระวังหน่อยนึงครับ ในป่านะครับเนาะ หากินใครหากินมันนะครับ เฮาหากินเขาก็หากินคือกันนะครับเนาะ เฮาต้องระวังเอาครับ ดูเบื้องต้นแล้วไม่มีนะครับผม โอ้ยเนาะ ดึงเชือกมาก่อนเนาะ พู้นนะ เห็นไหมครับ แวบๆ นะครับเด้อ เห็นบ่ชัดเจนไปครับ หมานมาหนึ่งครับ เก็บไว้ครับผม ขออนุญาตเก็บเลยครับเด้อ เรียบร้อยครับผม สี่หลังสองแต้มนะครับ โอ้ บักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวไปต่อครับผม มันหมานมาแล้วครับ ไปต่อครับ โอ้ ไฟก็เริ่มอ่อนแล้ว ไม่ได้ชาร์จเลย ใส่มา 2-3 แมตช์แล้ว เริ่มอ่อนแล้วตั้งแต่เป็นไปใส่เบ็ด <laughs> เดี๋ยวบ่เห็นเลยนี่ โอ้ ผมก็ลืมชาร์จแบตไปได้แท้ ชาร์จไฟเนาะ ตรงนี้นะครับ ผมว่าบ่น่าพลาดนะ บ่โดนเหรอ ยังไม่ออกเหรอ โอ้ ไกลครับ มันมองไม่เห็น เอาเป็นว่าเดี๋ยวถูกค่อยว่ากันเนาะ อ๋อ หลังนี้ก็ไม่ครับ โอเค สองจุดนี้ยังไม่โดนครับ เดี๋ยวหลังไหนมีปฏิกิริยาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเนาะ มันอีกไกลเติบอยู่ครับ ผมก็ลืมเนาะ โทรศัพท์ก็มีแฟลชนะ โอ้ <laughs> ไม่ได้เปิดแฟลชแต่ทีแรกนะครับ ถ้าเปิดแฟลชแต่ทีแรกก็สิชัดเจนนะครับ ตรงนี้ยังนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ตรงนี้ยัง อันแรกนี่สองบ่นี่ เดี๋ยว ขออนุญาตเดินย้อนสักหน่อยครับ บางเทื่อย่างเลยกับแรกมาเนาะ น่าจะเป็นกับแรกนะครับ ไม่น่าเป็นกับสองหรอก เพราะผมจะถอนต้นเขาไม้ไว้นะครับนะ เนี่ย แบบเนี้ย ผมจะถอนวางไว้จังซี่เนาะ <coughs> นับใส่กันพี่น้องเด้อ อันในที่หนึ่งนะครับ เนี่ย กับที่สองอยู่ตรงนี้ครับ กับที่สองอยู่ตรงนี้ครับนะ สองก็ยังไม่ออกครับ แสดงว่าเป็นหนูใหญ่เลย หนูใหญ่มักออกดึกๆ ครับ ช่วงก่อนสิแจ้งเนาะ สองยังไม่ นี่สามเหรอ ผมถอนไว้นี่เหรอ สามเหรอ ตรงไหนวะ ว่าอย่างย่างมั่วซั่วนะ สิเหยียบกับบ่หยังหรอก ใส่อะ ตรงไหนอะ เอ้า คือบ่เห็น ผมถอนต้นนี้ไปนี่ไง เดี๋ยวขออนุญาตหากับก่อนครับ อ๋อ โอ้ พุ้น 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 กับอยู่พุ้นครับ โอ้ หา อ๋อ เดี๋ยวว่ากันครับ อ๋อ เจอไม้แล้วครับผม ไม้อยู่ตรงนี้นะครับผม เอ้า เงียบ แสดงว่า ตรงนี้เป็นหนูใหญ่ครับ ถ้าหนูใหญ่นี่ออกดึกครับ มื้อเช้ามีลุ้นครับผม ค่อยว่ากันเนาะ มื้อเช้าครับ หมดครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเอามาลุ้นกันอีกทีนึงครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ สายๆ นะครับ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าครับ แดดออกแล้วเนี่ย แต่มีหมอกครับ สายแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหากู้กับกันครับ ผมบ่รู้ว่าสองกล้องแบบนี้มันจะไอ้นี่บ่เนาะ ไอ้อิหยังวะ มันจะวินบ่ ถ้าวินเดี๋ยวอาจจะต้องสับมากล้องหลังครับ ไม่ลั่นนะครับ มีแนวกิน แต่บ่ลั่นนะครับ เห็นบ่ครับ นี่ฮอยกินลูกปาล์มครับ แต่บ่ลั่นพะนะ แสดงว่ายังมีหนูอยู่เนาะ ใส่วิชาตัวเบากินบ่ <laughs> บ่ลั่น ให้ที่เหลือให้กินไปเลยนะครับ ไป ต่อไปสักครู่สักหน่อย หลังนี้เมื่อคืนกินครับ แต่ว่าเหยื่อหาย แต่ว่าไอ้เช้านี้บ่กินครับ น่าจะกินอันอื่น เมื่อคืนบ่ทันอิ่ม ยังไม่หมานเลยเช้านี้นะครับ หลังจากมาใส่ไว้เมื่อวานนะครับ มาดักไอ้วันวาเลนไทน์ <laughs> พาแม่บ้านมาใส่หนูว่าซั่น จ่มว่าซั่น เก็บ โอ้ย สิบ่ตื่มจักหน่อยบ่ อันนี้ก็ไม่กินนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าได้กินเนี่ย ผมจะค่อยถ่ายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะ ต่อไปครับ เอาเป็นกล้องหลังเดียวนะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะ แบบนี้มันน่าจะเบิ่งง่ายกว่า ผมถ้าสองกล้องมันจะโฟกัสยาก มันจะเป็นมึนๆ วินๆ จักหน่อยครับ หมายเฮาครับ ข้างทางเนาะ เอ้ย ข้างคัน <laughs> ข้างคันนานะครับ ไปครับ ตรงนี้เป็น ดักไว้สองอันครับ ดักหนูท้องขาวนะ บ่รู้ว่าจะมีโตกินบ่ มีฮอยเที่ยวอยู่เด้ แต่บ่กินแหม แปลกเว้ย แหม นี่ฮังหนูท้องขาว มันเป็นร่องรอยเที่ยวที่มันวิ่งอยู่ครับ แต่เมื่อคืนบ่ออก สงสัยไปเที่ยววันวาเลนไทน์เด้ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาแก้มือนะครับ เพราะว่ามีฮอยอยู่จังไหน ผมก็ว่ามันน่าจะมีตัวอยู่นะ ถ้ามีรอยน่าจะมีตัวอยู่ หลุดทำไมเนี่ย นี่ไง มาติดเสือครับ ไม่กินนะครับ มีแต่มดกินครับ หรือเพิ่นมาหาดักเอาเลยวะ บ่นะ ไป เดินทางต่อครับ ไปจุดที่ว่ามันน่าจะเป็นหนูพุกนะครับ ผมเบิ่งไว้ ผมเบิ่ง ผมรู้สึกว่ามันเป็นขุยนำดินนะ เป็นขุยออกมานะ มีร่องรอยวิ่งอยู่หน่อยหนึ่งครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนูพุกหนูใหญ่นะครับเนาะ ใหญ่บ่ใหญ่ก็บ่รู้ครับ แต่ว่า อันดับแรกหาไม้ก่อนครับ นี่ไงครับ ไม้ เขาถอนหญ้าออกต้นเขามาถิ่มไว้นะครับนะ เช้านี้ไม่ออกมากินนะครับ หนูไปเที่ยววันวาเลนไทน์บ่ โอ้ย เอา คือบ่ออกมาหากินเหยื่อ จะมีแต้มให้เบิ่งไหมเช้านี้นะครับ คืนหมานอยู่สองตัว หลุดทำไมเนี่ย ปั๊บ โอ้ย เนี่ย สวยเด้ เบิ่งฮอยกัดหญ้าไหม เขาว่าจุดนี้มันน่าอย่างนี้ หรือว่าไม่กินลูกปาล์มนะ ไม่ใช่หรอก ต้องกินสิ สัตว์ขี้สงสัยก็ต้องมาดูนะครับ มันคือหยัง ตามสเต็ปนะครับนะ โอ้ บ่มีแต้มให้เบิ่งอีหลีบ่เช้านี้ เป็นคลองวิ่งอยู่เด้ หรือเพิ่นมาใส่เอาแล้ววะ ฮอยกัดหญ้าใหม่ๆ อยู่เด้ บ่ค่อยมีคนมาหากินนะแถวนี้ ถามว่ามีก็มีอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ค่อยมีนั่นปานใด อันนี้ก็ไม่กินครับ มันเป็นฮูสองบ้องอยู่ เป็นตาแล่นออกมาดีแฮง เป็นรู เก็บไว้ครับผม เดี๋ยวมันจะยาวเนาะ เสร็จเรียบร้อยครบนะครับ เป็นว่าเช้านี้ไม่หมานเลยนะครับ โอ้ แนวไหนอะ <laughs> แต่เมื่อคืนก็พอมีแต้มให้เบิ่งครับ เดี๋ยวจังใดก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหาหนูไปก่อนครับ ปลาก็ยังบ่ทันได้ลงนะครับ เพราะช่วงทางที่เคยไปมันก็มีน้ำมีหยังเนาะ เดี๋ยวจังใดก็ค่อยว่ากันนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับ จะไปหาหยังครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มือทุลักทุเลครับ